คะวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เออในส่วนของ วีซ่า number น้อง grant grant number นะคะ แล้วก็ passport number น้องนะคะ แล้วก็ application ไอ ดี ของน้อง ทีนี้เขาจะบอกว่าวีซ่านักเรียนน้องเนี่ยสามารถทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อ สอง สัปดาห์ตามกฎหมายนะคะ work limitation limitation condition ก็คือเป็นแบบวีซ่าน้องสามารถที่จะทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปเนี่ยค่ะ forty hours per fortnight นะคะวีซ่านักเรียนออสเตรเลียเนี่ยทำงานเออได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อ สอง สัปดาห์นะคะ เขาเขียนในวีซ่าโดยชัดเจนนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะน้องสามารถทำงานอะไรก็ได้ที่นายจ้างเขารับนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าอย่างสมมุติว่าน้องชงกาแฟได้ ก็ทำงานชงกาแฟก็ได้ หรือ paint เล็บ หรือจัดดอกไม้ หรือทำบัญชี bank reconcile marketing ทำได้หมด หรือว่า graphic design น้องภูจบอะไรมาคะ
จบเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์เคยเคยทำงานไหมหรือไม่เคย
อ่ายังค่ะยังไม่ได้ทำงาน
ยังไม่เคยใช่ไหมคะ น้องโสภิดาทำอะไรมาก่อนเอ่ย
อ่าเพิ่งเรียนจบเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันค่ะตอนนี้ก็ทำงานอยู่
อ๋อโอเค ทำงานอะไรเอ่ย
เป็นคล้ายๆแอดมินอะค่ะ
แอดมินใช่ไหมคะ คือจริงๆงานแอดมินประสานงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค มันก็จะมีงานประสานงานเหมือนกันนะคะ น้องทิตินันทำงานอะไรเอ่ย
อ่าตอนนี้ก็
ตอนนี้
เป็นก็ก็ทำฟรีแลนซ์อยู่อะค่ะ
ฟรีแลนซ์ทำอะไรเอ่ย
อ่าเขียนนิยายแล้วก็
เขียนนิยาย อ๋อคุณยุ้ยจำได้ละคุณยุ้ยเข้าไปอ่านนิยายของน้องด้วย <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องทิตินันคือถามว่าอย่างน้องเนี้ย ถ้าเกิดเขียนนิยายใช่ไหมคะ อาจจะไปสมัครพวกสไตล์พวก magazine เขียนคอลัมน์ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันก็ต้องได้ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ หรือว่าอาจจะทำแบบงานถ้าหมดว่าอยากไปใหม่ๆ อาจจะไปเลี้ยงเด็ก หรือจะทำงานร้านอาหารก็ได้ไม่ต้องใช้ภาษาเยอะนะคะเนาะทีนี้หน้าต่อไปนะคะ คือเพจเขาเรียกอะไรคนไปดูเยอะนะ นิยายของน้องทิตินันคุณยังชอบเลยนะคะ ทีนี้นะคะน้องจะต้องเข้าเรียนนะคะ แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เอ้ยพูดผิดไม่ใช่ แปดสิบ ชั่วโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าขาดได้ ยี่สิบ นะคะ ตามกฎตามกฎหมายนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ ทีนี้น้องจะตรงนี้น้องจะไม่มี independent เขาเรียกอะไร dependent จะไม่มีนะคะ น้องจะไม่มีก็ข้ามไปนะคะ น้องน้องไม่ใช่ under สิบแปด ปี น้องมากกว่า สิบแปด ปีก็ข้ามไปนะคะ อันนี้ Australian Working Condition นะคะ อันนี้จะมีเว็บไซต์ Fair Work นะคะ ตอนนี้ออสเตรเลียค่าแรงสูงที่สุดในโลกนะคะ อันนี้สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ที่ Fair Work นะคะ fair work dot gov dot au ตามในหน้าวีซ่าของน้องนะคะ แล้วก็การจ่ายเงินนะคะนายจ้างตามประสบการณ์คุณยุ้ยเนี่ยไปใหม่ๆเขาจะจ่ายเป็นเงินสดก่อนนะคะ ถ้าเกิดน้องขับ Grab Uber นะคะ เด็กคุยตอนนี้ขับ Grab กับ Uber เยอะมากนะคะ ก็แบบน้องก็ทำได้ เขาขี่จักรยานกันด้วยแหละนะคะ เด็กคุยนะคะ ทีนี้ก็ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ อันนี้ก็จะมีใน fairwork dot gov dot au เหมือนกันนะคะ แล้วก็ slash pay นะคะอันนี้เขาก็ tax file number ข้อดีไปกับครูยุ้ยเนี่ยน้องไม่ต้องทำค่ะ ครูยุ้ยทำให้ฟรีไม่ต้องเสียเงินด้วยเป็นแบบ extra ให้กับเด็กนักเรียนครูยุ้ยนะคะนะคะ เป็น tax file number นะคะ ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดน้องไปแต่งงานที่นู่นทำวีซ่าผู้ติดตามได้ไหมทำได้ค่ะนะคะครูยุ้ยก็รับทำนะคะ สมมติว่าน้องเป็นแฟนกันไปด้วยกันนะคะ จะทำเป็นวีซ่าคนนึงเรียนคนนึงทำงาน อย่างนี้ครูยุ้ยก็รับทำเหมือนกันเพราะว่าครูยุ้ยมีออฟฟิศอยู่ที่นู่นทำวีซ่าผู้ติดตามนะคะนะมีจดทะเบียนกันที่นู่นหรือว่าผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงก็ติดตามกันได้ ถ้าเกิดเขาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยนะคะเนาะโอเคไหมทีนี้นะคะในส่วนของเห็นไหมคะว่าเออแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่ดูนิดนึงแป๊บนึงฉีดวัคซีนกันครบแล้วหรือยังเอ่ยทุกคน
อืมฉีดครบสองเข็ม
ดีมาก
ครับ แต่ว่าแฟน
เขาไม่ได้จำกัดค่ะออสเตรเลียนะคะคนเข้าใจผิดคนเข้าใจผิดว่าซิโนแวคเขาจำกัดเขาไม่ได้จำกัดค่ะคือเขาประกาศในหน้าเว็บไซต์ของของ Immigration ของ Border ด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ข่าวแบบเข้าใจผิดเยอะมากเลยนะคะเขาประกาศเขาไม่ได้จำกัดทีนี้น้องปริ้นตัวเออวัคซีนไปด้วยที่น้องฉีดครบนะคะน้องปริ้นกันหรือยังเอ่ย
ยังเลยค่ะ
คือน้องเข้าแอปพลิเคชันนะคะเดี๋ยวรอได้ไหมเดี๋ยวครูยุ้ยไปหยิบตัวอย่างให้ดูได้ไหมเดี๋ยวครูยุ้ยไปหยิบตัวอย่างวัคซีนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแต่ยังไม่ได้ปริ้นกันมาใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวครูยุ้ยไปหยิบตัวอย่างให้ดูเป็นใบฉีดวัคซีนอันนี้จะเป็นภาพในออฟฟิศของครูยุ้ยนะคะมีแบบทั้งหมดห้าชั้นนะวันนี้ไม่มีคนมาทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวค่ะน้องนะคะทีนี้นะคะอันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของวัคซีนที่ใบที่น้องฉีดแล้วเขาจะเขียนว่าอะไรครูยุ้ยแก่แล้วเนาะอันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าน้องเนี่ยได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วนะคะเขาก็จะเขียนว่าวันที่หนึ่งกับวันที่สองมันมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยในวันนี้นะคะเดทที่น้องได้รับวัคซีนวันไหนที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็
ค่ะ
name of vaccine ของคุณยุ้ยฉีดแอสตราเซเนกาออสเตรเลียไม่ได้จำกัดวัคซีนนะคะเขาประกาศออกมาแล้วในในเว็บ border เอ่อ border นะคะซึ่งในส่วนของ immigration เขาประกาศแล้วไม่ได้จำกัดนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ไปปริ้นออกมานะคะนะ โอเคเนาะน้องไปดูใบเหลืองๆของน้องเขาจะสอนที่ที่แบบคือเวลาน้องไปฉีดวัคซีนนะคะโอเคเนาะทีนี้กลับมานะคะในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องวัคซีนด้วยเนาะทีนี้เราก็อัปเดตในส่วนของ ในส่วนของอะไรอะเออวีซ่านะคะ Home Affair น้องก็จะแบบข้อมูลของน้องจะไปอยู่ใน Home Affair แล้วนะคะ ในส่วนของ Immigration Home Affair นะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีในส่วนของอะไรอะเอ่อข้อมูลต่างๆที่เขาอัปเดตเอ่อให้น้องแบบเข้าใจสิทธิการทำงานอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีแบบใครตรวจวีซ่าวันที่เท่าไหร่ที่ออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ในวีซ่านะคะ ถ้าเกิดน้องอยากจะดูข้อกฎหมายเกี่ยวกับการทำงานในประเทศออสเตรเลียใช่ไหมคะครูยุ้ยเนี่ยนะคะ นี่เลยนะคะครูยุ้ยให้ดูหน้า ดับเบิลยู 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 ดอท แฟร์เวิร์ก นะ ดอท กอฟ ดอท เอ ยู นะคะอันนี้จะเป็นตามกฎหมายครูยุ้ยก็ทำงานอยู่ที่นู่นค่อนข้างนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตามข้อกฎหมายของประเทศออสเตรเลียนะคะเนาะโอเคได้จ้ะทีนี้ได้วีซ่ากันแล้วเป็นไงบ้างพร้อมเดินทางตอนนี้ no statement ตื่นเต้นกันไหม ตื่นเต้นเนาะ ทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวครูยุ้ยอย่าลืมให้พี่ไผ่นะ จะได้ส่งคู่มือแล้วก็เว็บไซต์ แล้วไปส่องเรื่องงานก่อน เดี๋ยวจะจะมีsession ติวเพื่อได้งานสัมภาษณ์ผ่านงาน เพราะว่าครูยุ้ยเนี่ยทำงานในออสเตรเลียนานนะคะ เดี๋ยวจะเราจะมีsession รวมตัวกันในการตอบตอบตอบอะไรตอบนายจ้างแบบน้องบินไปถึงสัมภาษณ์ แล้วก็เด็กครูยุ้ยเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้งาน นะคะ โดยเฉลี่ยประมาณ สอง วันถึง ห้า วันประมาณนี้นะคะ ก็จะได้งาน เดี๋ยวจะมีเทคนิคนะคะ เพราะว่าครูยุ้ยทำงานที่นู่นนานมาก จะมีเทคนิคนะคะ แล้วก็การสัมภาษณ์ให้ได้งานเร็วที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สมัครยังไง เดี๋ยวพี่ไผ่เขาจะส่งตัวพวกนี้ไปให้นะคะ แล้วก็คู่มือต่างๆนะคะ เป็นคู่มือเป็นเล่มเลยนะคะ ก็เราจัดทำเป็นคู่มือให้สำหรับเด็กนักเรียนของ Study Plus ทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่น้องคนเดียวทุกๆคนนะคะ เราทำมาแบบวิมีประสบการณ์คุยจบออสเตรเลียแล้วก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ college ก่อน แล้วก็เป็นเออในส่วนในส่วนของพวก education group มหาวิทยาลัยในออสเตรเลีย ตำแหน่งล่าสุดคือ Regional Marketing Manager แต่ว่าคุณยุ้ยลาออกมานานละ แล้วก็มี Study Plus นะคะเนาะวิก็อยู่ในวงการประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบ ปีละนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการ Study Plus นะคะครูยุ้ยก็ยอมรับนะคะว่าเราตอบไลน์ไม่ได้ปูดปัดถามมาปุ๊บตอบปั๊บ อันนี้ครูยุ้ยยอมรับ เพราะว่าเด็กนักเรียนเขาเรียกอะไรเด็กนักเรียนเยอะมาก แต่สุดท้ายจะได้วีซ่า ถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะ สุดท้ายไปเรียนมันก็ต้องได้วีซ่านะคะ แต่ว่าคือเพราะว่าเราทำงานโดยละเอียดตรวจเอกสารแบบละเอียดมากนะคะ เพราะว่า เราสุดสุดท้ายเนี่ยมันต้องได้วีซ่าไปเรียนนะคะแต่ว่าเราก็จะตอบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบคือตอบไม่ได้เขาเรียกอะไรก็ตอบแต่ไม่ได้แบบถามมาปุ๊บตอบปั๊บแต่ว่าก็จะตอบแบบยอมรับพี่ความรู้สึกของยุ้ยนะเด็กนักเรียนโอเคอะไรเงี้ยนะคะเพราะสุดท้ายก็ได้วีซ่านะคะเพราะว่าเราทำเคสด้วยความระมัดระวังนะคะเราก็ได้วีซ่ากันนะคะทีนี้น้องน้องทิตินันเป็นไงบ้างนะคะลองลองที่ที่แบบได้ตอนนั้นยื่นไปปุ๊บได้วีซ่าเร็วนี่ของเคสน้องใช่ไหมประมาณเท่าไหร่อ่ะตรวจร่างกายเราได้วีซ่ากี่วันอ่ะ
อ่าประมาณสองอาทิตย์นะคะ
สองอาทิตย์ใช่ไหมคะได้เพราะว่าพี่อ่านนิยายของน้องแบบชอบ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะคะขอบคุณมากเลยนะคะน้องเขียนนิยายออนไลน์ทีนี้นะคะนะก็ติดตามผลงานแหละนะคะพี่ว่าแบบคือแบบพอเขาเรียกอะไรตอนแรกไม่ไม่รู้ว่าเป็นเด็กเราอะไรเงี้ยพออ่านแล้วแบบบอกไผ่อะไรเงี้ยนะคะว่าแบบมีหลายคนในนั้นที่เป็นออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะเนาะก็ตามผลงานแล้วกันนะคะก็แบบแบบอีกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
go inter อะไรเงี้ยนะคะไปขายงานที่ต่างประเทศนะคะทีนี้น้องโสภิดานะคะตอนนี้นะคะก็ได้วีซ่าละเดี๋ยวเราจะมีตอนช่วงงานสัมมนาเรื่องงานไปทำงานออสเตรเลียแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทั้งสามคนนะคะวันนี้ก็มาชิลๆมาอบรมก่อนการเดินทางแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ no statement เป็นอย่างไรนะคะ no statement ไม่ได้ยากใช่ไหมคะคิดว่าน้องภูคิดว่ายากไหมทำ no statement
ไม่
แล้วก็เร็วเนอะสองอาทิตย์เร็ว
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็น้องภูอยู่จังหวัดไหนอะคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
เอาอยู่กรุงเทพแล้วน้องโสภิดาอยู่จังหวัดไหนคะ
กรุงเทพ
กรุงเทพเนอะแล้วเป็นไงวีซ่ายากไหมคิดว่า
ไม่ยาก
ไม่ยากเนอะโอเคเพราะว่าทางครูยุ้ยทำให้หมดนะคะ <laughs> ก็แบบทำ จี ที อี อย่างละเอียดนี่ครูยุ้ยแบบครูยุ้ยทำแบบตรวจเองไงนะคะแล้วก็น้องทิตินันคิดว่าวีซ่ายากไหม
อ่าไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมเพราะว่าทางทีมงานเนี่ยแต่งโดยละเอียดเข้าเข้าไปอ่านเลยนะเข้าไปอ่านในเว็บไซต์นู่นนี่ของน้องทีนี้นะคะเออแล้วน้องทิตินันรู้จัก Study Plus ได้ยังไงอะคะ
อ่าคุณอาแนะนำมา
อ๋อคุณอาแนะนำอืมแล้วทำไมคุณอาถึงอยากให้มากับครูยุ้ยอะคะ
อ่าเขาบอกว่าเขาติดตามเพจครูยุ้ยมานานมากแล้วค่ะ
อ๋อโอเคได้มีตั้งแต่แบบเด็กนักเรียนครูยุ้ยนะตั้งแต่เขาเรียนประถมจนตอนนี้เขาเรียนจบ <laughs> เขายังเขาบอกว่าเขาติดตามครูยุ้ยมาแล้วน้องโสภิดาตามเพจเหมือนกันใช่ไหมหรือว่ารู้จักได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ตามเพจตามมานานหรือยังอะคะ
ตอนแรกก็ ใช่หาในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะแล้วก็แบบพอเริ่มรู้จักก็เริ่มมาดูในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็แบบ
ได้เลยได้ค่ะโอเคก็ขอบขอบคุณมากนะคะที่แบบมาใช้บริการครูยุ้ยนะคะกับโครงการเอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเพราะค่าเรียนทุกคนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทใช่ไหมคะ เนาะก็เสียค่าเรียนไม่แพงกันทุกคนนะคะหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้วก็รวมตั๋วนู่นนี่อย่างเงี้ยไม่กี่หมื่นไม่ถึงแสนด้วยซ้ำไปนะคะโอเคค่ะยังไงก็กลับมาเจอกับครูยุ้ยใหม่ได้นะคะก็เดี๋ยวนะคะพี่ไผ่เขาจะส่งให้นะคะนะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะน้องๆที่เขาได้วีซ่าละโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมีเงินไม่กี่หมื่นไปเรียนออสเตรเลียได้ no statement ได้นะคะแต่ครูยุ้ยขอย้ำนะคะไม่ใช่ทุกเคสที่จะทำได้นะคะก็ขอดูประวัตินิดนึงนะคะสำหรับเด็กที่อายุสามสิบกว่านะคะก็สามารถที่จะเออมีก็คือสามสิบกว่าสมัครโครงการนี้ได้ไหมก็ได้แต่ไม่ได้ทุกคนนะคะครูยุ้ยขอคัดนักเรียนนิดนึงขอดูประวัติว่าเป็นอย่างไรนะคะนะทีนี้ส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะถ้าเกิดคนสนใจไปออสเตรเลียนะคะก็ส่งมาที่ ไลน์ at study plus ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ at study plus นะคะ พาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราเจอกันตอนกี่โมงเอ่ยนะคะเดี๋ยวพี่ขอดูวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกี่โมงกันแป๊บนึงนะ เวลาบ่ายโมงเยอรมันเรียนฟรีก็ใกล้แล้วกินข้าวกลางวันพอดีแล้วเดี๋ยวเจอกับคุณยุ้ยนะคะตอนบ่ายโมงเยอรมันเรียนฟรีเป็นอย่างไรนะคะสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะออสเตรเลียนะคะก็ครูยุ้ยก็มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะอันนี้ที่ไลฟ์สดกับเด็กนะคะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเขาได้กันหมดละนะคะกลุ่มนี้ก็คืออันนี้แค่สามคนจริงแล้วออกเยอะมากออกทุกวันนะคะรัวๆโดยเฉลี่ยนะคะนับเป็นวัน ก็ออกทุกวันก็ส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะสมัครนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามเพจของคุณยุ้ยนะคะทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีทุนเรียนในไทยนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันบ่ายโมงเยอรมันเรียนฟรีเป็นอย่างไรนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ๋อคุณยุ้ยลืมตอบคำถามแป๊บหนึ่งดูซิมีคำถามอะไรบ้างนะคะ สนใจโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะน้องนำรินนะคะผมจบพยาบาลมาครับน้องนบน้องนบคือออสเตรเลียขาดพยาบาลค่ะนะคะส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่มาสมัครได้นะคะน้องนบคะคือเขาเรียกอะไรออสเตรเลียขาดพยาบาลอาชีพนี้ไปได้นะคะน้องนารินนะคะต้องทำยังไงบ้างส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่มาสมัครที่ ไลน์ at studyplus ด้านล่างบนหน้าจอนี้ได้นะคะเดี๋ยวคุยขอดูนิดนึงเผื่อจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะใครไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะคำถามคุยไม่ขึ้นน่ะไม่ขึ้นเลยแต่คนเข้ามาดูเยอะมากเลยอ่ะดูดีคำถามหมดแล้วอะเนี่ยดูดีคำถามหมดแล้วอะดูดีมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ยดูดิมีอยู่สี่บรรทัด คนเข้ามาดูเยอะมากเลยนะ แต่มีเนี่ยดูดิ มีดิมีแค่นี้เองอะคำถาม คนเข้ามาดูเยอะมากนะคะเนาะโอเคค่ะ โครงการ no statement นะคะ ก็สามารถติดต่อครูยุ้ยได้นะคะ คนไหนอยากจะสมัครนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกับครูยุ้ยบ่ายโมงนะคะ ใครไม่คลิกไลค์คลิกแชร์มันจะไม่ขึ้นนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันบ่ายโมงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เรียนฟรีเยอรมันอ้อแล้วก็จะมีโครงการ เดี๋ยวครูยุ้ยโปรโมทนิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนิดนึงนะคะครูยุ้ยขอดูว่ามันกี่โมงนะคะแป๊บนึงนะคะครูยุ้ยดูว่ามันกี่โมงเอ่ย มันจะมีทุนอินเดียด้วยแล้วก็ทุนโปแลนด์นะคะบ่ายสามโมงทุนโปแลนด์นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนิดนึง มันไม่ขึ้นมา มันช้ามากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะบ่ายโมงเยอรมันเรียนฟรีเป็นอย่างไรนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย